สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกหนูจะมานำเสนอเรื่องจำนวนจริงและพหุนามค่ะ เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
จำนวนจริง จำนวนจริงมีหัวข้อดังนี้ หนึ่ง จำนวนจริง สอง จำนวนจริงคืออะไร สาม ระบบจำนวนจริง สี่ พหุนามตัวแปรเดียว ห้า การแยกตัวประกอบของพหุนาม หก สมการพหุนาม เจ็ด เศษส่วนของพหุนาม แปด อสมการของพหุนามตัวแปรเดียว เก้า ค่าสัมบูรณ์ สิบ สมการค่าสัมบูรณ์ของพหุนามตัวแปรเดียว สิบเอ็ด อสมการค่าสัมบูรณ์ของพหุนามตัวแปรเดียว จำนวนจริงคือจำนวนที่มีลักษณะเป็นปริมาณที่แสดงให้เห็นภาพด้วยจุดบนเส้นตรงที่ไม่มีความยาวสิ้นสุด จำนวนจริงทั้งหมดประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะ ระบบจำนวนจริง จำนวนจริงแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง จำนวนตรรกยะ สอง จำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มกับจำนวนเต็ม จำนวนเต็มแบ่งออกได้เป็นสามข้อดังนี้ หนึ่ง จำนวนเต็มลบ สอง จำนวนเต็มศูนย์หรือศูนย์ สาม จำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับ
พหุนามตัวแปรเดียว พี เอ็กซ์ เท่ากับ เอห้อยเอ็น เอ็กซ์กำลังเอ็น บวก เอห้อยเอ็นลบหนึ่งเอ็กซ์กำลังเอ็นลบหนึ่ง บวก เอห้อยเอ็นลบสองเอ็กซ์กำลังเอ็นลบสอง บวก เอห้อยหนึ่งเอ็กซ์บวก เอห้อยศูนย์ เมื่อ เอ็น เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นจำนวนลบและ เอห้อยเอ็น เอห้อยเอ็นลบหนึ่ง เอห้อยเอ็นลบสอง เอห้อยหนึ่ง เอห้อยศูนย์ เป็นจำนวนจริง เรียก พี ที ว่าพหุนามดีกรี เอ็น เรียก เอ็น ว่าดีกรีของ พี ที และเรียก เอห้อยเอ็น เอห้อยเอ็นลบหนึ่ง เอห้อยเอ็นลบสอง เอห้อยหนึ่ง เอห้อยศูนย์ ว่าสัมประสิทธิ์ของ พี เอ็กซ์ และเรียก เอห้อยเอ็น ว่าสัมประสิทธิ์ การแยกตัวประกอบของพหุนาม คือการแยกตัวประกอบของพหุนามซึ่งเป็นส่วนสำคัญทั้งการจัดรูปพหุนามให้อยู่ในรูปอย่างง่าย รวมถึงเป็นวิธีการหลักในการแก้สมการและอสมการพหุนาม โดยใช้ทฤษฎีที่สำคัญอยู่สองทฤษฎี ได้แก่ ทฤษฎีบทเหลือ และทฤษฎีบทตัวประกอบ ทฤษฎีบทเหลือ ถ้าหารพหุนาม พี เอ็กซ์ ด้วยพหุนาม เอ็กซ์ ลบ ซี แล้วเศษเหลือจะเท่ากับ พี ซี ทฤษฎีบทตัวประกอบ พหุนาม พี เอ็กซ์ มีพหุนาม เอ็กซ์ ลบ ซี เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อ พี ซี เท่ากับศูนย์ สมการพหุนาม คือสมการที่ประกอบด้วยตัวแปร เลขชี้กำลัง และสัมประสิทธิ์ประกอบกัน การดำเนินการ และเครื่องหมายเท่ากับ รูปแบบทั่วไปของสมการพหุนาม คือ พี เอ็กซ์ เท่ากับ เอห้อยเอ็น เอ็กซ์ห้อยเอ็น บวก เอห้อยหนึ่ง บวก เอห้อยศูนย์ ตัวอย่างของสมการพหุนามได้แก่ เอ็กซ์ห้อยสองบวกสามเอ็กซ์บวกสองเท่ากับศูนย์ เอ็กซ์ห้อยสามบวกเอ็กซ์บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เอ็กซ์บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ เป็นต้น การแก้สมการพหุนามคือ การหาค่าตัวแปรที่สอดคล้องกับสมการ
เศษส่วนของพหุนาม คือ นิพจน์ที่อยู่ในรูปของเศษส่วน ซึ่งตัวเศษและตัวส่วนต่างก็เป็นพหุนาม องค์ประกอบของเศษส่วนพหุนาม พหุนาม คือนิพจน์ที่ประกอบด้วยตัวแปรและสัมประสิทธิ์ โดยจะมีการดำเนินการแค่การบวก ลบ คูณ และการยกกำลังเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นลบ ตัวเศษ คือพหุนามที่อยู่ด้านบนของเศษส่วน ตัวส่วน คือพหุนามที่อยู่ด้านล่างของเศษส่วน โดยมีเงื่อนไขว่าตัวส่วนของเศษส่วนพหุนาม จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ เนื่องจากไม่สามารถหารด้วยศูนย์ได้ อสมการของพหุนามตัวแปรเดียว คือประโยคในทางคณิตศาสตร์ที่กล่าวถึงการไม่เท่ากัน เช่น สิบ มากกว่า แปด คืออสมการที่เป็นจริง หรือ ลบสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับลบยี่สิบ คืออสมการที่เป็นเท็จ แต่ในกรณีที่อสมการมีตัวแปรอยู่ด้วย เช่น สามเอ็กซ์ บวกสอง มากกว่า แปด หรือ x คูณสอง ลบเก้า น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราจะมาหาว่าจำนวนจริงตัวไหนบ้างที่แทนลงในอสมการนี้แล้วทำให้อสมการเป็นจริง โดยจำนวนจริงเหล่านี้จะเขียนในรูปแบบของเซตคำตอบของอสมการ และอสมการพหุนามตัวแปรเดียวจะมีบทนิยามดังนี้ค่ะ
ค่าสัมบูรณ์บทนิยามคือ ให้ a เป็นจำนวนจริง ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนจริง a เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ค่าสัมบูรณ์ a โดยที่ค่าสัมบูรณ์ a เท่ากับ a เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ค่าสัมบูรณ์ a เท่ากับติดลบ a เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์ค่ะ สมการค่าสัมบูรณ์ของพหุนามตัวแปรเดียว สมการค่าสัมบูรณ์ของพหุนาม คือ สมการที่มีความห่างจากศูนย์ของพหุนาม และต้องแยกเป็นสองกรณีเพื่อหาคำตอบ อสมการค่าสัมบูรณ์ของพหุนามตัวแปรเดียว อสมการที่อยู่ในรูปแบบของค่าสัมบูรณ์ การแก้สมการค่าสัมบูรณ์จะคล้ายๆกับการแก้อสมการตัวแปรเดียว นั่นคือ คำตอบของสมการมีคำตอบได้หลายค่า ความแตกต่างก็คือ การแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ต้องใช้สมบัติของค่าสัมบูรณ์มาช่วยด้วย
พหุนามประกอบด้วยเอกนามและพหุนาม พหุนามประกอบด้วยเอกนามและพหุนาม เอกนามคือนิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการคูณกัน ค่าคงตัวและตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป และเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็ม สัมประสิทธิ์คือค่าคงที่ที่คูณด้วยตัวแปรในพจน์เดียวกัน ดีกรีคือผลของเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวในเอกนาม พหุนาม นิพจน์ทางคณิตศาสตร์ที่ประกอบด้วยผลบวกหรือผลลบ ของพจน์หลายพจน์ตั้งแต่หนึ่งพจน์ขึ้นไป ซึ่งแต่ละพจน์ประกอบด้วยพจน์ ส่วนย่อย เช่น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ มีสามพจน์ คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ และ ห้า สัมประสิทธิ์ คือ ค่าตัวเลขหน้าตัวแปร เช่น สอง ใน สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ดีกรี ค่าสูงสุดของเลขชี้กำลังของตัวแปร เช่น เอ็กซ์ ยกกำลังสาม บวก เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก เอ็กซ์ มีดีกรีเท่ากับสาม